เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระรัตนตรัยอุบัติสมบูรณ์ในโลกใบนี้ คือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ อันเป็นดวงแก้ววิเศษ ก่อนประกอบสัทธพิธีนะ ถ้าจะถวายผ้าไตรให้พระเถระ ก็ต้องให้ท่านครองก่อน ให้ท่านครองก่อน พอท่านครองแล้วเนี่ย ท่านจะได้ใช้ผ้าไตรนั้นนะ มาในการให้ศีล ให้ศีล หรือสวดเจริญพุทธมนต์ หรือแสดงพระธรรมเทศนา ซึ่งญาติโยมก็มีความเชื่อว่า โยมจะได้บุญกุศล เพราะว่าได้เห็นกับตาตัวเอง ว่าพระได้ครองผ้าให้เห็นกับตาอะไรประมาณนี้ เพราะว่าปีหนึ่งก็มีครั้งเดียว ดังนั้นก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมเกี่ยวกับพุทธศาสนา พิธีต่างๆ ก็จะได้ให้คณะศิษย์ถวายผ้าไตร และอาตมาจะได้ครองผ้าตามธรรมเนียมไทยสืบไป
อิมานิ ติจีวรานิ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าไตรจีวร ทานของข้าพเจ้านี้ ถวายดีแล้วหนอ เป็นทานที่บริสุทธิ์ จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งกิเลสเทอญ หนึ่ง เข้ามา เถิบเข้าไปข้างหน้าได้เลยนะคะ เข้าไปข้างหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราตั้งจิตตั้งใจ เดี๋ยวนับพร้อมกันนะคะ ส่งกระแสจิตไปที่พระไตร
คนมีสิ่งที่ใหม่ในชีวิตที่ดีขึ้น มีสติปัญญาเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองทางโลกและทางธรรม ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
กับสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ กราบพระรับพรพร้อมกันนะคะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ต่อจากนี้ไปก็จะได้เข้าสู่ลำดับของบุญพิธี กุศลพิธี เนื่องในวันอาสาฬหบูชา วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งเป็นวันที่พระรัตนตรัยได้อุบัติขึ้นครั้งแรก คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ โดยพระพุทธองค์แสดงปฐมเทศนา และพระอัญญาโกณฑัญญะได้รู้ธรรมะเป็นพระโสดาบัน ขออุปสมบทเป็นภิกษุรูปแรก ทำให้เกิดพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันเป็นสรณะที่พึ่งของมนุษย์สืบมา